ใบไม้ที่หายไป โดยบรรณศาลา คนหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเจ้าประคุณท่านเป็นพระฝ่ายคามวาสี แต่แท้จริงแล้วเจ้าประคุณท่านเป็นอรัญญวาสีที่เคร่งครัดเป็นที่สุด วัดที่ท่านอยู่นั้นเป็นต้นกำเนิดของธรรมยุติกนิกาย และโดยนิสัยส่วนตัวของเจ้าประคุณนั้น ท่านสันโดษชอบแสวงหาความสงบสงัดและนิยมสนทนาธรรมกับพระฝ่ายวิปัสสนาธุระหรืออรัญญวาสีในทุกครั้งที่ท่านมีโอกาส เจ้าประคุณถือว่าตัวท่านเองนั้นเป็นพระป่า นอกเหนือไปจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ท่านเรียกว่าพระอาจารย์แล้วเจ้าประคุณยังเคารพนับถือพระป่าว่าเป็นสายโลหิตเดียวกับท่าน เป็นใบไม้ที่แตกออกมาจากกิ่งก้านต้นไม้ต้นเดียวกับท่าน ทุกครั้งที่เจ้าประคุณเดินผ่านกุฏิรับรองของพระป่าภายในวัด ท่านจะพูดระลึกถึงสหธรรมิกของท่านเสมอ ซึ่งก็คือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี นอกเหนือไปจากที่ท่านเคารพในธรรมะของหลวงตามหาบัวแล้ว ท่านยังนิยมชมชอบในนิสัยที่เด็ดเดี่ยวและเฉียบขาดของหลวงตามหาบัว เมื่อครั้งที่หลวงตามหาบัวนำพระอาจารย์ปัญญาวัฒโธมาอุปสมบทซ้ำด้วยวิธีทันหิกรรม ในปีพุทธศักราช 2508 นั้น เจ้าประคุณมีความยินดีเป็นอย่างมากเพราะท่านปัญญาได้รับการศึกษาข้อวัดปฏิบัติจากสำนักวัดป่าบ้านตาดมาแล้วถึง2 ปี เมื่อหลวงตามหาบัวพาท่านปัญญามาที่วัด เจ้าประคุณได้เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์โดยมีหลวงตามหาบัวเป็นพระอนุสาวนาจารย์ สายสัมพันธ์ของเจ้าประคุณที่มีต่อพระป่านั้นแนบแน่นเฉกเช่นพี่น้องที่มาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์เดียวกัน ทุกครั้งที่พระป่ามากรุงเทพจึงไม่ละเลยที่จะมาเยี่ยมเยียนเจ้าประคุณ และในวัดของเจ้าประคุณก็มีกุฏิสำหรับรับรองพระป่าไว้เป็นการเฉพาะ การอันใดที่เจ้าประคุณจะสามารถอนุเคราะห์แก่พระป่าได้แล้ว เจ้าประคุณไม่เคยนิ่งเฉยเลยสักครั้งเดียว ความเอื้ออาทรและเคารพในธรรมของกันและกันนี้เองที่ทำให้ที่สุดแล้ว เมื่อเกิดภาวะการที่ไม่ปกติกับเจ้าประคุณ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจึงได้ออกมาต่อต้านและเทศนาสั่งสอนให้เห็นถึงความชอบธรรม เป็นที่มาของเทศนาประวัติศาสตร์ กอดคอกันตายช่วยเพื่อนถูกรุมกินโต๊ะ เทศนานี้ได้แสดงให้เห็นถึงส่วนลึกในหัวใจของหลวงตามหาบัวที่ไม่นิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะความไม่ถูกต้องที่ไม่ลงในพระธรรมและพระวินัย หลวงตามหาบัวได้ไปเยี่ยมเยียนเจ้าประคุณหลายครั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 เป็นต้นมา ซึ่งปกติแล้วภายหลังจากปีพุทธศักราช 2532 ซึ่งเป็นปีที่เจ้าประคุณต้องรับภาระปกครองคณะสงฆ์มากขึ้นนั้น เจ้าประคุณและหลวงตามหาบัวก็ไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้เหมือนเดิมจากภาระหน้าที่ที่มากขึ้นเป็นลำดับแต่ท่านทั้งสองก็ไม่ได้ห่างเหินกันในธรรม ท่านใช้ใจถึงใจทอดสายสัมพันธ์กันอย่างไม่ขาดช่วงขาดตอน และเมื่อได้เกิดเหตุการณ์อันไม่เป็นไปโดยธรรมกับเจ้าประคุณ หลวงตามหาบัวก็ได้แสดงความเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนแท้โดยการออกมาต่อต้านในสิ่งที่มืดบอดและไม่ถูกต้องในคลองธรรม นอกไปจากการต่อต้านความไม่ถูกต้องในธรรมแล้ว หลวงตามหาบัวยังได้เดินทางไปเยี่ยมเจ้าประคุณหลายต่อหลายครั้ง อย่างความแช่มชื่นใจให้เกิดแก่เจ้าประคุณเป็นลำดับและเป็นการแสดงให้เห็นว่าเพื่อนแท้ไม่เคยทอดทิ้งกัน หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระชราผู้เฒ่าแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ผู้ยอมเหนื่อยยากฝืนสังขารที่ชรามากถึง 95 ปีสร้างอัศจรรย์ให้บังเกิดแก่ชาติไทยด้วยการก่อกำเนิดโครงการผ้าป่าช่วยชาติ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระชราผู้เฒ่าแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ผู้ยอมเหนื่อยยากฝืนสังขารที่ชรามากถึง 95 ปีตระเวนเทศนาสั่งสอนให้คนในชาติให้รู้รักสามัคคีและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระชราผู้เฒ่าแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี ผู้ยอมเหนื่อยยากฝืนสังขารที่ชรามากถึง 95 ปี ออกมาต่อต้านความไม่ถูกต้องในธรรมช่วยเพื่อนที่ถูกรุมกินโต๊ะทั้งๆที่ยังไม่ตาย พวกเราเคยคิดกันหรือไม่ว่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนท่านทำทุกอย่างเพื่ออะไร ถ้าไม่ใช่จากเมตตาอันไม่มีประมาณต่อสัตว์โลกผู้ยากผู้ขาดเขลา ถ้าไม่ใช่จากกรุณาอันหาที่สุดไม่ได้ต่อพวกเรา หัวใจของพระชราผู้เฒ่านี้ไม่เคยยอมแพ้ต่อสังขาร ท่านเป็นศูนย์กลางจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย ท่านเป็นนาบุญของโลกเป็นบุรุษที่โลกรอคอยเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายของเจ้าประคุณ ท่านทำหน้าที่ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ท่านทำหน้าที่ทุกอย่างได้สมบูรณ์ที่สุด และเราเชื่อว่าท่านจะยังเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของเหล่าศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนไปอีกนานเท่านานและภาระหน้าที่ของท่านยังไม่เสร็จสิ้นในเวลานี้ขณะนี้ ท้ายที่สุดนี้เราคิดว่าใบไม้ที่ถูกพรากจากต้นแม้จะเอาไปประดับตกแต่งในภาชนะอันวิจิตรประณีตสักเพียงใดก็หาความงามไม่ได้ เมื่อเทียบกับใบไม้ที่พริ้วไหวในราวป่า เราเชื่อว่าไม่ช้าไม่นาน ใบไม้ที่หายไปจะกลับไปพริ้วไหวในราวป่าในที่ที่ท่านมาและที่ที่ท่านประสงค์จะกลับไป